ทุกคนต่างล้วนมีคุณค่า ขอจงอย่าเปรียบเทียบกับใครเขา คนอื่นเก่งวิชาต่างจากเรา ใช่จะเอามาเทียบกันได้เลย ตัวเราก็มีดีของเราอยู่ ตัวเรารู้แม้จะไม่เปิดเผย ก็มีคนรู้ได้เสมือนเคย และลงเอยที่การยกย่องตน อย่าด้อยค่ามองตนว่าตกต่ำ ถึงเก่งล้ำแต่ไม่ดีก็ไม่สน หากไม่เก่งแต่พัฒนาจน ชีพดีล้นก็มีค่ามากกว่าเอ่ย อย่าดูถูกตัวเองจนเกินไป คุณเก่งและแข็งแรงมากกว่าที่คุณคิดไว้ เพราะสิ่งเดียวที่ทำให้คุณทำอะไรได้หรือไม่ได้ ก็คือหัวใจของคุณเอง สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญารักษ์ รัตนาวาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนวัดลานนาบุญน้อม หงสะเดชอุปถัมภ์ การบูลลี่มีหลายด้าน การบูลลี่ปมด้อย การบูลลี่สิ่งที่เราไม่ถนัด การบูลลี่สีผิว และการบูลลี่เพศที่เราเป็น การบูลลี่เหล่านี้ทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเอง และทำให้เราไม่กล้าแสดงออก เพราะคำพูดของคนคนหนึ่ง คำพวกนั้นทำให้เราไม่กล้าแสดงออก ทั้งๆที่เรายังไม่ได้แสดงความสามารถให้คนอื่นเห็น แต่ถ้าเราลงเอยกับใจของเรา เราก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องฟังคำพูดของคนพวกนั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนมาบอกดิฉันว่า เธอไม่เก่ง เลย ทำไมคุณถึงเลือกเธอ ถ้าเป็นดิฉัน ดิฉันจะตอบไปว่า เรายังไม่แสดงความสามารถให้คนอื่นเห็น เธอพูดแบบนี้ไม่ถูกต้อง และถ้ามีคนมาบอกดิฉันอีกว่า เธอไม่สวย ขี้เหร่ ดำ ดิฉันจะตอบไปว่า ความสามารถไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่หน้าตา มันขึ้นอยู่ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะทำได้หรือไม่ เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับคุณค่า ทุกคนล้วนอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากน้อยเพียงใด ใช้คุณค่าของตัวเองไปในทิศทางใด ส่วนตัวของดิฉัน ดิฉันคิดว่าคุณค่าของดิฉันขึ้นอยู่ที่การได้รับโอกาส โอกาสในการปรับความคิด คิดหรือคิดบวก คิดให้เป็น อย่าลืมนะคะ เราก็มีความสามารถค้นหามันให้เจอและนำออกมาใช้ ขอบคุณค่ะ